ถนนนะครับไปทำร้ายหนุ่มพิการ เพราะเข้าใจว่าเป็นคนที่ไปขโมยแหวนพระของตัวเองเนี่ยแหละครับเพราะเนื่องจากว่าตอนที่มาดูที่แผงพระเนี่ยไปเห็นแหวนพระก็เลยขอดูหนุ่มพิการรายนี้ขอดูปรากฏว่าเจ้าของแผงพระนึกว่าเป็นคนเอาพระไปนะครับเอาแหวนลงเนี่ยไปก็เลยไปทำร้ายร่างกายกันลากตัวลงมาจากตรงสะพานลอยเนี่ยนะครับแล้วก็ก่อเหตุกันหลังจากก่อเหตุหลบหนีไปเลยครับ ผู้ชายกางเกงขาสั้นนี่คือ เจ้าของแผงพระนะครับส่วนชายเสื้อฟ้าเนี่ยเป็นหนุ่มพิการ กล้องวงจรปิดบริเวณจุดรอรถผู้โดยสารริมถนนเทพรัตน์ที่บางนาตราดจังหวัดฉะเชิงเทราครับบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ขณะที่ผู้ก่อเหตุระบุว่า เจ้าของแผงขายพระริมถนนเนี่ยซึ่งเขาเป็นเจ้าของแผงขายพระอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกทำร้ายคือนายพลกรอายุ สี่สิบ ปีเป็นพนักงานโรงงานซึ่งเป็นผู้พิการ ระหว่างที่เดินลงมาจากสะพานลอยเนี่ย ก่อนที่ชายสูงวัยครับที่เห็นเหตุการณ์จะเข้าไปช่วยเหลือจะเห็นเลยครับว่าชายสูงวัยก็โอ้โหล้มขมำอยู่แถวๆนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเข้าไปช่วยเหลือหนุ่มพิการ เซียนพระเขาอ้างอย่างนี้ครับว่านายพลกรคนนี้เนี่ยที่เป็นหนุ่มพิการเนี่ยมาขโมยแหวนพระของเขาไปแต่ว่านายพลกรปฏิเสธครับก็เลย ถูกทำร้าย โดยที่แหมอย่างที่ว่านะครับคนที่ มี ร่างกายครบสามสิบสองเนี่ยกับหนุ่มพิการคงจะสู้กันไม่ไหวนะฮะส่วนเสื้อขาวเนี่ยเป็นชายสูงวัยที่เข้าไปช่วยเหลือหนุ่มพิการนะครับ
อืม
เซียนพระที่ก่อเหตุพยายามค้นตัวนายพลกรเลยว่าแหวนเขาอยู่ไหนแหวนเขาอยู่ไหนเนี่ยแต่เมื่อไม่พบแหวนพระที่ หาว่านายพลกรเป็นผู้เอาไปเนี่ยก็รีบเดินกลับไปที่แผงแล้วก็เอา ของเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะครับ
อืม คือแต่ซ้อมเขาแล้วอะ
ครับ
ทำร้ายเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พอคนไม่เจอของก็หนีไปนะครับ ส่วนตัวนายพลกรเนี่ยนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็มีแผลฟกช้ำตามร่างกายครับก็ยอมรับว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยไปดูพระเครื่องที่ใต้สะพานลอยจริงแล้วก็ไปเจอเซียนพระคนดังกล่าวจริงก็เลยขอดูแหวนพระครับ แต่วันนั้นเนี่ยพอดูแหวนเสร็จเนี่ยก็คืนไปทันทีครับ ก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้หยิบติดตัวมาแต่อย่างใดซึ่งหลังจากเกิดเหตุที่ตนเองถูกทำร้ายก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
ผมขอดูแหวนตรงนั้นเขาแต่ผมก็คืนเขาไปตอนที่ ดู
อ่า แหวนอะไรอ่ะ
แหวนพระหลวงพ่ออะไร มันเป็นแหวน
แต่คืนเขาไปแล้ว
ครับก็ดูแล้วก็คืนไปเลยนั่น
แล้วก็ไม่รู้ไม่คิดว่าจะมาโดน
ใช่ ถ้าเกิดรู้ว่าจะโดนใครจะมาล่ะครับ
แจ้งกับตำรวจอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาโดนแบบนี้หรอกครับใช่ถ้ารู้ว่าจะโดนแบบนี้ไม่มาดูพระตรงนี้หรอกนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามชาวบ้านในละแวกที่เกิดเหตุครับทราบว่าก่อนทำร้ายนายพลกรเนี่ยเซียนพระคนนี้ก็มีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ไล่ทำร้ายชาวบ้าน แต่โชคดีครับที่ชาวบ้านเนี่ยวิ่งหลบหนีได้ทันนะครับอ้าวก็แสดงว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีคนเห็นพฤติกรรมของเซียนพระรายนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับว่ามีพฤติกรรมในการทำร้งทำร้ายผู้อื่นเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไร
อืม
ที่ไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นแต่ว่านายพลกรนี่ถูกทำร้ายและกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ ล่าสุดครับตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวเซียนพระคนนี้ครับมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกันต่อไปนะครับ
ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับจากช่วง